ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวเกมมาใหม่นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ในส่วนของตัวแอป Play Store ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับของ iOS อันนี้ก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะครับ ว่าสำหรับ iOS ดาวน์โหลดได้หรือเปล่า ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นแอปใหม่หรือว่าเล่นเกมใหม่ลองดูนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่า ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสอนทุกคนนะครับ หาเหรียญด้วยนะครับว่าวิธีการหาเหรียญนะครับ ได้จากตรงไหนบ้างนะครับ เออ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆ เราสามารถกดเข้ามาตรงคำว่าเรียงลำดับได้เลยนะครับหนึ่งทีตัวนี้ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาหนึ่งครั้ง เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนโฆษณาจบกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อน
ยังโทรตามมาขอให้โอนเพิ่มอีก
พอเรา
บอกเงินน้อยเทรดยากเธอก็เลยโอนไปอีกรอบ
ดูโฆษณาจบแล้วเราสามารถกดออกได้เลยนะครับหนึ่งที กดออกเลยนะเพื่อนๆนี่ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ เราก็กดประสานตัวนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้รับเป็นเหรียญมาหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราเพิ่มเลเวลเลเวลอย่างนี้เห็นไหมถ้าเรากดปุ๊บ เอาทุกคนกดประสานนะครับปึ๊บ เราก็จะได้รับเป็นตัวธนบัตรแล้วก็เป็นเพชรมาทั้งสองตัวก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนละกันนะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้รับมาสองตัวนะครับซึ่งแอปนี้ก็เหมือนกับตัว เกม Red Tycoon เลยนะครับก็ง่ายๆเหมือนเหมือนกันนะครับแค่เราทำการเล่นแบบนี้เราก็จะได้รับเงินแล้วนะครับซึ่งจะต้องเชิญเพื่อนเยอะไหมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบนะครับเราก็ กดคลิกเข้ามาตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับเออทุกคนลืมบอกไปนะครับว่าเกมนี้นะครับถ้าเราจะทำการถอนเงินเราจะต้องผ่าน เงื่อนไขก่อนนะครับก็คือเล่นให้ครบด่านที่สิบตัวนี้นะครับก็คือตอนนี้ผมอยู่ด่านที่สิบสองนะครับหรือว่าด่านที่สิบเอ็ดอยู่นะครับเราจะต้องเล่นให้ครบด่านที่สิบนะครับเราถึงจะได้รับตัวการแลกเปลี่ยนก็ทำเงินมานั่นเองประมาณนี้ แล้วก็ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่า งานหนึ่งทีนะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้จะรอคูลดาวน์อยู่ที่ห้าชั่วโมงทุกคนเออตัวนี้ก็จะเป็นการถอนเงินเฮ้ยการหาเหรียญทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีอย่างเช่นการชมวิดีโอการเปิดของขวัญเวลาออนไลน์นะครับเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็จะเป็น การกดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเราจะได้รับจากตัวการเชิญเพื่อน เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน เพชรนะครับ แล้วก็ได้รับเป็นบัตรมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะครับ นี่จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอีกตัวนึงนะครับ จะเป็นอันดับของตัวเกมนี้นะครับ นี่จะเป็นการจัดอันดับนะครับ ได้รับเป็นตัวธนบัตรมานะครับ จะเป็น หนึ่งถึงหนึ่งร้อย อันดับแรกนะครับ เราจะได้รับเหรียญตามที่เขากำหนดไว้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสอง นะครับ รับอยู่ที่ หกร้อย ธนบัตรทุกคน เออ เยอะมากเลยนะ สำหรับตัวนี้ ซึ่งใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดู สามารถดาวน์โหลดได้เลย ข้างล่างคลิปจะมีลิงก์เกมนี้ให้เพื่อนดาวน์โหลดอยู่ ตัวคลิปนี้ใครที่ชอบฝากเพื่อนทำการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องRAMZAด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ